ช็อก ทายาท Walmart รวยล้นฟ้าแต่ทำไมชีวิตถึงเรียบง่าย จนแทบไม่มีใครรู้จัก นี่คือเรื่องราวของอลิซ วอลตัน Alice Walton ผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแต่กลับใช้ชีวิตติดดินและทุ่มเท ให้กับการสร้างคุณค่าทางสังคมอย่างน่าเหลือเชื่อ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชื่ออลิซ วอลตันถึงไม่ค่อยคุ้นหูทั้งๆที่เธอคือทายาทของตระกูลวอลตันเจ้าของอาณาจักรค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่าง Walmart ที่มีมูลค่าทรัพย์สินรวมกว่า สี่จุดสาม ล้านล้านบาท ใช่แล้วค่ะคุณอ่านไม่ผิด สี่จุดสาม ล้านล้านบาท เธอรวยกว่าดาราฮอลลีวูดซูเปอร์สตาร์หลายคนรวมกันเสียอีก อลิซ วอลตันเป็นลูกสาวคนเดียวของแซม วอลตัน แซม วอลตัน ผู้ก่อตั้ง Walmart จากร้านขายของเล็กๆ ในเมืองชนบทของรัฐอาร์คันซอสู่ธุรกิจค้าปลีกที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก เธอมีพี่ชายสองคนคือจิม และร็อบ วอลตัน ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในบอร์ดบริหารของบริษัท แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ แทนที่จะเดินตามรอยพี่ชายทั้งสองอลิสกลับเลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเธอหลงใหลในศิลปะและมุ่งมั่น ที่จะนำศิลปะมาสู่ชีวิตของผู้คนในชนบทเธอจึงก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ Crystal Bridges Museum of American Art ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นที่รวบรวมผลงานของศิลปินชื่อดังระดับโลกมากมาย เพื่อให้คนในท้องถิ่นได้เข้าถึงศิลปะที่สวยงามและทรงคุณค่าโดยไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล นอกจากนี้อลิสยังให้ความสำคัญกับการลงทุนในโครงการเพื่อสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการแพทย์และการศึกษาตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเมืองเบนตันวิล เบนตันวิล กำลังจะเปิดโรงเรียนแพทย์แห่งใหม่ ซึ่งจะใช้ชื่อของเธอเพื่อเป็นเกียรติ ถึงแม้จะมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลอลิสกลับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย และไม่ยึดติดกับวัตถุนิยมเธอเคยกล่าวไว้ว่า การสะสมศิลปะคือความสุข และเป็นสิ่งที่สอนให้ฉันเข้าใจความงามของชีวิต ทำให้เราเห็นว่าความสุขของเธอไม่ได้อยู่ที่การใช้จ่ายเงินทองแต่เป็นการได้ชื่นชมความงาม และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม แต่ก็มีบางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า การที่อลิซ วอลตันทุ่มเงินมหาศาลไปกับศิลปะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง และตระกูลวอลตัน เพื่อกลบเกลื่อนภาพลักษณ์ของ Walmart ที่ถูกมองว่ากดขี่แรงงาน และทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไม่ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจและชวนให้คิดตามอย่างยิ่ง อลิซ วอลตันจึงเป็นมากกว่าแค่ผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเธอเป็นตัวอย่างของการใช้ความมั่งคั่งเพื่อสร้างคุณค่าให้กับสังคม และศิลปะมากกว่าที่จะใช้เพื่อความสุขส่วนตัวเพียงอย่างเดียวเธอเป็นแรงบันดาลใจให้เรามองเห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชีแต่อยู่ที่การได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของอลิซ วอลตัน คุณคิดว่าการใช้ชีวิตเรียบง่ายของเธอเป็นเรื่องจริงใจ หรือเป็นเพียงการสร้างภาพ และคุณคิดว่าการทุ่มเงินให้กับศิลปะเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่าหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ